สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ <coughs> ทางช่องจินตนา Channel นะคะมื้อนี้ค่ะ วันที่ วันที่ห้าที่หกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้วันที่หกแล้วค่ะ คุณผู้ชม วันที่หกมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะมื้อนี้จินตนามาเลาะเบิงหม่องสิจ้างเขาเจ้าอยู่ในที่ดินของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม นะคะสองไร่ จ้างเขาเจ้ามาถางหญ้าค่ะ ถางบ่ได้ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม มันสิเป็นหญ้าเนี่ย สูงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยหญ้าที่เป็นดอกแบบเนี้ยค่ะ แต่มันสูง สูงจนว่ามัน มันปลิวไปแล้วเนาะค่ะ มันก็จะปลิวไปทั่วแม่นบ่แล้วมันก็จะมีหญ้าเนี่ยค่ะ ที่ใบหนาๆใบหยาบๆนิดนึงนะคะหนาตึ๊บเลยค่ะ เนี่ย เยอะแยะหมดเลย รถไถเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะดันบ่ดันบ่ได้ค่ะ เพิ่นจะไถแบบนี้ค่ะ ไถเป็นร่อง ถ้าไถมันก็เป็นร่องแบบนี้เนาะ คือของน้องเฮ็ดไว้นะน้องปลูกมันค่ะ ปลูกมันฝั่งหนึ่งกำลังขึ้นแล้วค่ะ ถืกฝนก็เริ่มขึ้นแล้วทางนี้มันหกแห้งค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของอ่าเซียนอุดรนะคะ คุณผู้ชม จะลงแนวทางของเซียนอุดรค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะอ่าลงไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามื้ออื่นจินตนาจะได้เดินทางพาแม่ไปหาหมอศรีนครินทร์ขอนแก่นค่ะ ถึงมือหมอนัดก็ต้องไปค่ะ ที่นี่หน้าที่ของลูกเนาะไปได้ก็ต้องไป ดูแลแม่ไปค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเลี้ยงเฮามากกว่าจะใหญ่เนาะหม่องเพิ่นสำบายใจก็คือได้ไปหาหมอ ได้ไปตรวจได้สบายใจว่าเจ้าของเป็นหยังก็เลยสิต้องไปมื้ออื่น จินตนาก็เลยฟ้าวลงแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนอุดรนะคะ วันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมมีผู้หมานผู้ปังบ่คะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม ดีกว่าเดาหน่อยนึงนะคะ ที่เราได้เห็นแนวทางจากการคำนวณมา อืม ของจินตนากับว่าเข้ามาสองงวดแล้วค่ะ สอง สองงวดแล้วที่ลาวพัฒนาไม่เข้านะคะ แต่ว่ารัฐบาลไทยบ่ทันได้กล้าคำนวณอีกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคำนวณยามใดก็ อ่า มันไม่ถูกนะคะ ตีเลย ตีเลย ดื้อคือหยัง วิ่งมาทำไม หือ บรรยากาศดีดีค่ะคุณผู้ชมนี่แหละยามมื้อเช้าถ้าสมมุติว่าเรามีบ้านอยู่นี่เนาะ สมมุติค่ะคุณผู้ชม ถ้าเรามีบ้านอยู่นี่ มันก็จะตื่นเช้ามาเราก็จะ เนี่ย ถ้าปลูกนู่นปลูกนี่ไป ปลูกผักปลูกหยังไปสินะคะ ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ก็จะได้ชมได้มีบรรยากาศพร้อมเนาะค่ะ บรรยากาศดีๆก็จะลงแนวทางไปแบบเงียบๆไปเนาะค่ะ บ่วุ่นวาย บ่มีเสียงรถนั่นนี่นะคะคุณผู้ชม เนี่ย อันที่เดี๋ยวเห็นผาสะแลนนั่นคือ เขาเจ้าปลูกทุเรียนค่ะ เป็นสวนทุเรียน ประมาณสักสิบไร่มั้ง สิบหรือยี่สิบไร่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เพิ่นปลูกทุเรียนไว้นะ ยาวไปสุดพุ่นไหมคะ ประมาณ ประมาณยี่สิบไร่ เพราะอยู่นี่ก็สิบเจ็ดไร่แล้วเนาะ ของเพิ่นประมาณยี่สิบค่ะ ค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาเซียนอุดรนะคะ ของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนอุดรค่ะ วันที่หาที่ผ่านมา <coughs> อ่า เลขติดเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งกับสอง มานำกันเลยเนาะค่ะ หนึ่งกับสอง ออกสองหนึ่งค่ะ เสียดายเนาะค่ะ เพิ่นติดแต้มเดียวค่ะ คุณผู้ชม หกศูนย์ นะคะ งวดที่ผ่านมา เอาถือว่า ว่าเขาดีบ่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม กะเขาอยู่เนาะ เขาชุดวินค่ะ <coughs> ตัวเลขติดนะคะ คุณผู้ชมมาตามเบิ่งมื้อนี้ค่ะ ของวันที่เจ็ด วันศุกร์ค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ <coughs> โอ้ย วันศุกร์วิ่งหกและแปดนะคะ เซียนอุดรให้วิ่งหกและแปดบนและล่างค่ะ แล้วก็เลขติดบน เอ้ย เลขติด อ่า หกและแปดค่ะ ก็มีสาม สี่ และห้าค่ะ จับคู่สองตัวบนล่างหกคู่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมมี สามหก สี่หก ห้าหก แปดสาม แปดสี่ ห้าสี่ค่ะ นะอันนี้ของเซียนอุดรแคปหน้าจอเด้อค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอุดรที่แบ่งปันแนวทางเนาะมาให้คุณผู้ชม ได้เบิ่งนะคะทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมไปต่อค่ะของ เอ่อ ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาว ให้แนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาค่ะวิ่งหนึ่งและเก้านะคะ หนึ่งและเก้า ผลออกสองหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ อ่ะเลยไปสองแต้มนะคะ ไม่เข้าแต่ว่าตัววิ่งเข้านะคะวิ่งไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้ตัวเดิมแต่ว่าจับคู่ไม่เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเก้าและหนึ่งบนล่างค่ะ เก้าแล้วก็หนึ่งบนล่าง จับคู่สองตัวมีเก้าสอง ศูนย์สอง เก้าสาม หนึ่งสาม เก้าสี่ หนึ่งสี่ค่ะ อ่าอันนี้ของยายนางตำลาววันที่ เจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนะคะเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางถ้าเข้าก็ดีไปนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยนะคะคือแนวทางจากการคำนวณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอคู่กันเลยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางนะคะเซียนอุดรแล้วก็ยายนางตำลาว ของวันศุกร์ที่เจ็ดขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูแนวทางนะคะให้มีความสุขทุกๆคนเด้อค่ะขอให้ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ